สวัสดีครับชาวโลกนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับหรือว่าหจกธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้เรามีสินค้าดีๆที่จะมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือรางไม้ไม่ใช่อะไรวะ หน้าไม้ยิงปลารางไม้ครับท่านผู้ชมจนวันนี้นะครับ เราจะมาจัดโปรโมชั่น 2,499 ครับจาก 3,900 บาทครับจากที่เราเคยขาย 3,900 เราจะมาลดเหลือเพียง
พัน
2499 ครับตัวนี้นะครับมีสเปคดังนี้มาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับตัวนี้ผมออกแบบพานท้ายใหม่เลยท่านผู้ชมนะครับทรงนี้จะเป็นทรงที่อ่อนช้อยมากหลังอ่อนนะครับมีรูตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรกันแน่นะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้นะครับจะมีลายลวดลายวิ่งลงมาประมาณนี้ครับเห็นไหม สวยนะท่านผู้ชมนะรูปทรงนี้ผมเป็นคนออกแบบเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับดูครับดูที่รางไม้ครับรางไม้มีสองสีให้เลือกครับมีสีดำ และสีแดงประดู่ครับตัวนี้เป็นไม้ขอปกปิดชื่อไว้ครับไม่บอกนะครับว่าเป็นไม้อะไรตัวนี้เป็นแดงประดู่ครับตัวนี้สวยงามมากๆนะครับราง เป็นรางไม้นะครับผมบอกเลยว่าคนที่ทำรางไม้คงจะรู้ดีนะครับว่ามันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับผมทำออกมา200รางผมได้แค่ไม่เกิน80ราง50รางนะครับตัวนี้นะครับ เอาไม้เก่าครับเอาไม้เก่าดั้งเดิมมาทำครับค่อยสวยได้ขนาดนี้ครับดูจากลายครับแดงดำ สุดยอดครับตัวนี้นะครับ สวยงามมากๆครับ 2,499 บาทครับมาอันดับแรกครับออปชั่นคุ้มๆเลยปีกอลูมิเนียม ปีกมิเนียม นะครับปีกมิเนียมตัวนี้45เซนติเมตรนะครับปีกกว้างเอาเรื่องครับ ที่จับขาเป็นสแตนเลสสตีลครับ ไก safe นะครับตัวนี้เป็นไก safe นกนะครับสแตนเลสสตีลครับตัวนี้ครับ เอาแค่งานไม้งานศิลปะตัวนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดครับไม่มีไม่เกิน20กระบอกครับบอกเลยมีไม่เกิน20กระบอกครับไม้แต่ละตัวที่เรามาทำเราคัดลายทุกตัวครับจะเป็นลายสวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆทุกตัวนะครับ 2,499 บาทครับถ้าใครนะครับไม่เชื่อว่าผมขายถูกจริงท่านผู้ชมไปเช็คก่อนเลยนะครับในกลุ่มในเพจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครับค่อยมาซื้อผมครับเช็คราคาก่อนค่อยมาซื้อครับนะครับราคานี้คุ้มอย่างเดียวไม่พอผมรับประกันเลยว่างานพวกผมมีมาตรฐานอย่างแน่นอนครับซื้อไปใช้งานไม่ได้ไม่จริงนะครับหรือว่าใช้งานจริงไม่ได้คืนเงิน เต็ม 100% ครับตัวนี้นะครับดูเลยนะครับสวยงามแบบนี้ครับ มีที่นี่ที่เดียวครับธนากรฟิชชิ่งจัดให้ครับเพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเองครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราผลิตได้หมดแล้วนะครับ เราเลยทำราคานี้ได้ครับแล้วก็ช่างเรามีความสามารถมากๆครับสามารถทำรางตัวนี้ขึ้นมาได้ครับ ถึงจะทำ200รางเหลือแค่80รางที่ขายได้จริงๆเราก็ทำครับเพราะว่าธนากรฟิชชิ่งเป็นคนบ้าครับคนดีเขาไม่ทำครับคนดีเขา ไปทำอะไรที่มันง่ายๆครับสิ่งยากๆเดี๋ยวคนบ้าอย่างผมทำเองครับดู
แน่
ตัวนี้ลายไม่สวยให้ถีบครับบอกเลยนะครับลายประมาณนี้เลยท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับไม่สวยให้ถีบครับหน้าไม้ตัวนี้นะครับแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาครับเบามากครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับบอกเลยมีแต่คนบ้าที่ทำขายเท่านั้นแหละครับราคานี้นะครับคนดีเขาไม่ทำครับเขาไปทำอะไรที่มันง่ายๆครับ ยากๆเดี๋ยวมีบ้าอย่างผมทำเองนะครับนี่ดูแถมยางหนึ่งเส้น ลูกดอกหนึ่งดอกกระบอกสายพีอีติดต่อมาครับมีไม่ถึง20กระบอกครับช้าหมดอดเดี๋ยวผมไม่บอกนะครับ เดี๋ยวไปดูยิงมะนาว ไป ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับหน้าไม้โคตรเทพนะครับของเรานะครับ 2,499 บาทครับเดี๋ยวผมจะทดสอบยิงให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ปีกใหญ่มหึมามากนะครับท่านผู้ชมนะครับดึงตึงมากเลยนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่าของผมเอาท่อเล็กมาลองยิงนะครับแต่ว่าท่อที่ผมแถมไปจะเป็นนิ้วครึ่งนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยทรงแม่งโคตรได้ว่ะ โคตรเท่นะครับบอกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่ซื้อถือว่าพลาดครับมีแค่20กระบอกเท่านั้นนะครับสั่งไม่ทันถือว่าพลาดมากๆเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวลองยิงลูกมะนาวดูไป
โอ้สวย
แม่นบอกว่ากู เฮ้ย
โอ้โหอย่าว่านะ
ถือบ่วะ เดี๋ยวเอาไหม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวถือไหนวะ
เอาบ่ถึกบ่
เฮ้ยถือไหน เดี๋ยวนะ เฮ้ยบ่ถือลูกมะนาว โอ้ ท่านผู้ชมถือตรงไหนวะ กูก็ไม่เข้าใจคือกันคือตรงไหนวะเดี๋ยวลองดูอีกทีไป เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าทำไมมันถึงล้มแต่ว่ามันไม่โดนลูกมะนาววะ เอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชม มาครับรอบที่สองกำลังเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ารอบแรกลูกดอกเราใช้ลูกดอกตัวนั้นเป็น ดอกมันใหญ่เกินไปมันหนักครับมันยิงแล้วมันย่อยมาเอาลองเอาลูกนี้ดู นะครับลูกที่เบาลงหน่อยนึง เหล็ก 4.5 มิล โอ้โหโดนบักนาวครับเลยท่านผู้ชม ดู นะครับ มันจะโดนสักเท่าไหร่
โอ้โห
โอ้โห แม่นครับท่านผู้ชมนะครับฝากไปด้วย2499ผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มที่สุด สุดประเทศอยู่ที่ ตรงหน้าท่านผู้ชมนะครับการันตี confirm ครับ
นี่
จัดไป